โยมฝึกการระมัดระวังในการพูดโกหก นะโยมจะมีสติที่รวดเร็วว่องไวมากขึ้นมากขึ้นและโยมจะเป็นคนที่ใช้คำพูดได้อย่างเนียบคำพูดละเอียดละออ นะรอบคอบนะ แล้วโยมจะเป็นคนที่เจ้านายเชื่อถือคำพูดมากมากเลยนะ รุ่นน้องอาตมาเนี่ยมาบ่นกับอาตมาตอนสมัยทำงานบอกพี่ทำไมนายเชื่อพี่ทุกคำเลย อ้าวบอกน้องไปรักษาศีลสิรักษาศีลห้าใช่ไหมอ่าพอเรารักษาศีลมาเรื่อยๆนานๆเนี่ยนะคำพูดเราจะตรงจะจริงคำพูดเราจะมีเครดิตสูงมาก อาตมายืมของต่างหน่วยไม่ต้องมีหนังสือหน่วยอื่นก็ต้องมีหนังสือไปเอาหลักฐานมาให้เรียบร้อยเรายกหูกลิ้งคำพูดอีกสามวันคืนก็สามวันคืนจริงๆนะล้างสะอาดเช็ดอย่างดีคืนเข้าในสภาพเดิม คำพูดเรามีเครดิต แทนลายลักษณ์อักษรได้เลยการทำงานก็ราบรื่นง่ายขึ้นรักษาศีลเนี่ยมีแต่เรื่องดีเข้ามาในชีวิตหมดเลยโยม โยมอย่าไปคิดว่าอุ้ยล้าหลังล่าช้ามันทำให้งาน จะแย่แล้วไม่จริงหรอกโยมนะลองฝึกทำไปเรื่อยๆงานโยมจะก้าวหน้ารุ่งเรืองเจริญ นะ